สวัสดีค่ะ ครูเมย์จาก Kru Mei English นะคะ วันนี้เราฝึกทำ grammar กันข้อสอบภาษาอังกฤษกัน ข้อที่ 1 เราจะเห็น is teaching ข้อที่ 2 wanted to teach. Number 3 taught. Number 4 had taught, has taught นะคะเห็นไหมเราจะเห็น verb หน้าตาคล้ายๆกัน แต่ว่ารอบนี้อาจจะมีดูความยาวๆกว่าเดิมนะคะ ก็คือแต่ที่เห็นง่ายๆก็เห็นชัดๆนะคะ ก็คือ teach จะมีอยู่ในทุกข้อเลย เพียงแต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหน้าตากันไป ก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราเห็น verb นะคะ หรือคำกริยาที่มีหน้าตาเปลี่ยนไปเยอะๆแบบนี้ก็คือวัดเราเรื่อง tense นะคะ หรือกาลเวลา กาลเวลาเทคนิคสำคัญคือเราต้องหา หรือเรื่อง tense นะคะ เราต้องหาคำบอกเวลาให้เจอเสมอนะคะ ไปดูโจทย์กันหน่อย โจทย์บอกว่า What did your father do last Sunday? He English at a university. เขาถามแล้วก็ตอบกันนะคะ ทีนี้เด็กๆเจอไหมว่าประโยคคำบอกเวลาในประโยคเนี่ยมีไหม ครูไม่เจอแล้ว มีถึงจริงๆมีไม่ใช่มีคำเดียวด้วยนะ มีถึง 2 จุดเลย ให้เราเห็นว่า อ๋อ นี่คือ tense เป็น tense ปัจจุบัน หรือเป็น tense อดีต หรือเป็น tense อนาคตนะคะ สิ่งที่ครูเมื่อเห็นคือ อันที่หนึ่งคือคำว่า did จุดที่ 1 จุดต่อไปคือ last Sunday หรือว่า last เฉยๆก็ได้นะคะจำได้ไหมจริงๆครูเมื่อเคยสอนไปหลายคลิปแล้วล่ะนะคะ ว่าถ้าเราเห็นคำบอกเวลาคำว่า last นั่นคือชื่อ tense past simple ค่ะ past simple ก็ใช้ทำนองเพลงเมาคลีล่าสัตว์นะ Past simple tense, past simple tense tense อดีตกาล tense อดีตกาลประธาน verb 2บวก object ประธาน verb 2บวก object จำให้ดี มีคะแนน yesterday, last ago, yesterday, last ago คำพวกนี้ คำพวกนี้บอกเวลาในอดีตบอกเวลาในอดีต จำให้ดี มีคะแนน เห็นหรือยังคำบอกเวลานะคะ yesterday, last ago จริงๆ จะมีอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า in บวกปีเก่าๆ นะ ก็ได้อยู่นะคะ yesterday แปลว่าเมื่อวาน last and ago แปลว่าที่แล้ว เราไปดูโครงสร้างของ past simple เราได้แล้วแหละประโยคบอกเล่าบอกว่าประธาน verb 2บวก object ก็คือประธานบวกด้วย verb ช่องที่ 2 นะคะ ประโยคบอกเล่าค่ะ ประธาน verb 2บวก object เช่น He went to school yesterday. Went ในที่นี้เป็นกริยาช่องที่ 2 ช่องที่ 1 คือคำว่า go ไปแล้วกลับมาแล้ว ไปโรงเรียนกลับมาแล้ว ก็คือเราก็เลยต้องเปลี่ยนจาก go เป็น went ปฏิเสธค่ะ เราต้องมี not เข้ามาช่วย แต่เราไม่สามารถเอา went หรือเอา verb ตัวนี้ verb ช่อง 2 มาใส่ not ได้ เราเลยต้องมีผู้ช่วย ผู้ช่วยนั้นคือเป็น verb to do ค่ะ ในช่องอดีตก็คือ did not ถ้าเป็น present simple present sim เนี่ย ก็คือเป็นปัจจุบันใช่ไหมเป็นปัจจุบัน verb ที่จะมาช่วยในประโยคบอกปฏิเสธและคำถามก็คือ verb to do ซึ่งมี 2 ตัวพี่น้องก็คือ do กับ does เพราะฉะนี้พอมันเป็นเปลี่ยนเป็น past อดีต ช่องที่ 2 ของ do does ก็คือ did นั่นเอง ตะกี้ครูมาบอกแล้วว่าที่ครูเมื่อเห็นคำบอกเวลาก็คือคำว่า did นี่แหละนะคะ did เนี่ยจะเป็นการพูดถึง past simple ค่ะ ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วจบไปแล้ว เพราะฉะนั้น did not ย่อเป็น didn't ให้เด็กๆพูดว่าปฏิเสธ didn't verb 1 ปฏิเสธ didn't verb 1 นะใน past simple นะคะ ประธาน verb 2 บวก object ปฏิเสธ didn't verb 1 เราต้องท่องโครงสร้างของปฏิเสธและคำถามไปด้วย ก็จะดีมากนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเห็นไหมพอมันเป็นตอนแรกมันเป็น verb ช่อง2นี่เป็น went แต่พอเจอ did did ไม่ชอบ verb 2 เอาจำก็ได้ว่า did ชอบ verb 1 แล้วกันนะถ้าไม่ชอบเดี๋ยวงงอีก did ชอบ verb ช่องที่ 1 กลับไปเป็นช่องที่ 1 เพราะฉะนั้นก็เลยเป็น didn't verb 1อ่ะ didn't verb 1 เห็นไหมเราจะไม่ใช้ didn't went เพราะว่า did ชอบ verb ช่อง 1 ก็จะเป็น he didn't go to school พอคำถามค่ะ ให้จำว่า เตะ did ไปข้างหน้า กริยาช่องหนึ่ง คุณเมื่อบอกว่าชอบบอกให้เตะนะคะ เตะหมายความว่าไง จากเดิมเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้เห็นไหม ทีนี้เราเตะ did ไปข้างหน้าค่ะแทน แต่เราไม่ต้องเอา not มานะ เตะ did ไปข้างหน้า หน้าอยู่หน้าอะไร หน้าประธานไง กริยาช่องหนึ่งสรุปก็คือถ้าเป็น past simple นะคะ เฉพาะประโยคบอกเล่าเท่านั้นที่จะใช้ verb ช่อง 2 นะ แต่พอเป็นปฏิเสธและคำถาม พอมี did เห็นไหม did ชอบ verb 1 did ชอบ verb 1 เจอ did หมดเลย เป็น didn't กับ did ปกตินะคะ ก็กริยาเลยกลับไปเป็นช่องที่ 1 นั่นเอง อ่ะมาดูคำของเวลาที่เพิ่มเติมนะคะ yesterday บอกไปแล้วเมื่อวาน last ที่แล้ว ago นะคะ ที่แล้วแต่ความต่างของสองตัวนี้คือ last จะต้องบวกด้วยคำศัพท์ เช่น ปีที่แล้วใส่ last year ไว้ข้างหลัง เดือนที่แล้ว last month สัปดาห์ที่แล้ว last week last อยู่หน้า แต่ ago อยู่หลัง last อยู่หน้า ago อยู่หลัง และ ago ชอบเป็นตัวเลข เช่น 2 days ago 2 วันที่แล้ว 1 ปีที่แล้ว อย่างเงี้ย ago ชอบตัวเลขนะคะ last ชอบตัวอักษร last อยู่หน้า ago อยู่หลัง อ่ะ ต่อมาก็จะเป็น in บวกปีเก่าๆ หรือ on holiday ก็ได้นะคะ ส่วนวิธีการเปลี่ยน verb ให้เป็นอดีตค่ะ อย่างเมื่อกี้ใช่ไหม go เปลี่ยนเป็น went ก็คือผันกริยาจากกริยา 3 ช่องนั่นเอง ก็คืออันนี้ต้องท่องเองให้จำ หรือนำกริยาที่ยกเว้นจากตารางกริยา 3 ช่องมาเติม ed ซึ่งก็จะมีกฎอะไรของเขากันไปนะคะอ่ะทีนี้เรากลับไปดูในข้อสอบ เห็นไหมเราเห็น did เราเห็น last แต่นี่ last Sunday เห็นไหม last ชอบตัวอักษร last อยู่หน้า ago อยู่หลัง ก็จะแปลว่าวันอาทิตย์ที่แล้ว พ่อของคุณทำอะไรวันอาทิตย์ที่แล้ว เขาสอนภาษาอังกฤษที่มหาวิทยาลัยจำได้ไหมโครงสร้าง ประธาน verb 2บวก object ประธาน verb 2บวก object เพราะฉะนั้นมีอยู่ข้อเดียวค่ะที่เป็น verb ช่อง 2 คือตอบข้อที่ 3 taught taught นะคะในส่วนของกริยา 3 ช่องอ่ะ เดี๋ยวนะ รู้สึกไม่จะใส่ไว้ นี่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 กริยา 3 ช่องอ่ะ แนะนำว่าถ้าท่องได้นะคะ พยายามท่องให้ได้มากที่สุดนะ สมัย Kru Mei อันนี้ก็เล่าบ่อยเหมือนกัน สมัย Kru Mei เรียนก็คือจำได้เลยตอนนั้นอยู่ป.6 นี่แหละ ประถม 6 คุณครูให้การบ้านตอนปิดเทอม ปิดเทอมใหญ่ น่าใช่ป.5 ป.6 เหล่านั้นนะคะปิดเทอมใหญ่คุณครูบอกว่า อ่ะการบ้านถ้าเกิดเปิดเทอมมาให้เด็กๆมาสอบปากเปล่ากับครูเมยคือไปท่องกริยา3ช่องมาให้ได้50คำ50คำหมายความว่ายังไงไม่ใช่1 2 3นะคะไม่ใช่นะคะ1แถวคือ1คำเช่นคุณเมยก็เลือกเอาว่าเอ๊ะคำไหนจำง่ายๆสั้นๆแต่มัน50คำอ่ะเนาะมันก็ต้องแบบมีคำยากบ้างแหละ อะไรอย่างเงี้ยเช่น be was were been เป็นอยู่คือต้องท่องอย่างนี้ด้วยนะท่องผิดเมื่อไหร่ สุบสักตัวกลับไปท่องใหม่ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมาหลายปีมากๆแล้วคุณเมื่อยังจำตารางกริยา3ช่องได้เลยที่คุณครูสั่งไปท่อง ท่องทั้งวันท่องเป็นเดือนนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้น สำหรับพี่ป.6 จริงๆตอนนี้ท่องก็ยังทันนะหมายความว่าไม่ใช่ว่าก็หนูสอบไปแล้วม.1 เดี๋ยวม.2 น้องก็ใช้ลูกน้องใช้ถึงมหาวิทยาลัยเลย จบแล้วก็ยังใช้อยู่ถ้าเกิดหนูยังอยู่ใน เขาเรียกอะไรนะถ้าหนูยังอยากเก่งภาษาอังกฤษนะมันต้องใช้อะค่ะ ยังไงมันก็ต้องใช้แต่มันอาจจะไม่ได้ใช้ทุกคำแต่รู้เยอะมันก็ดีกว่ารู้น้อยละกัน นะอย่างเนี้ยคำว่า creep ถามจริงคุณไม่รู้ไหมไม่รู้นะ creep crepe crepe เนี่ยอันนี้เพิ่งเจอ ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าคลืบคลานเนี่ยใช้คำว่า creep ช่องสองคืออะไร อย่างพิงก็ได้อะพลิงพลิงพิงไม่ใช่ของพี่นนท์นะเพลงพิงนะคลิงคลังคลังแต่เวลาคุณไม่ท่องนะคุณไม่จะชอบแบบเนี้ยมันเป็นจังหวะเหมือนฮิปฮอปดีอะคลิงคลังคลังอาซิงแซงซัง ดิกดักดักมันจำง่ายไงเพราะว่าเราจำแค่เนี่ยเหมือนกันสองช่องแบบเนี้ย อย่างยิ่งตัวเนี้ย cost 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 มีราคาอู้นี่จำง่าย cut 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 อันนี้นี่ save เห็นไหม save สมอง <laughs> มันก็ต้องมีเทคนิคกันบ้างนะประมาณนั้นแหละก็ลองดูจริงๆมันจะมีเทคนิคด้วยนะว่า อย่างเช่นตะกี้ cut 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 แล้วก็ cost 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 case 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 เนี่ยมันจะมีกฎของการเปลี่ยนรูป หมายความว่าการทำปฏิกิริยา3ช่องมันจะมีกฎที่เราแบบสรุปมาจากตารางอ่ะเช่นข้อนี้1ช่อง1ช่อง2ช่อง3เหมือนกันมีกี่ตัวกูเมื่อก็กรุ๊ปมา เนี่ยหรือว่าเปลี่ยนสระนิดหน่อยอย่าง I เป็น U U เป็น U เหมือนเดิมอย่างเงี้ยคลิงแคลงคลังซิงแซงซัง อะไรนะที่มัน Blow blew blown อันนี้ก็ยังไม่ได้ถึง อันนี้อย่างเงี้ย อย่างลง อย่างเป็น ee ตัด e ออกตัวหนึ่ง bleed bled bled อะไรแบบเนี้ย มันก็จะมีกฎของเขานะคะ เนาะ ยังไงก็พยายามเปิด อ่ะ ไปดูคำศัพท์เมื่อกี้ ลืม อย่างคำตัว t ตัว t ตัว t จะมีหรือเปล่านะ น่าจะมีคำศัพท์นี้เป็นคำศัพท์ทั่วไป นี่นี่นี่เจอละเจอละเจอละอ่ะต้องมีอยู่แล้วคำศัพท์นี้เป็นคำศัพท์ทั่วไป เห็นไหมคำนี้ค่ะ teach ซึ่งแปลว่าสอน ช่องสองคือ teach taught taught เนี่ยคุณเมื่อจะชอบท่องแบบนี้ช่องสองช่องสามเหมือนกันมีกี่ตัวเลือกมา เนี่ยเห็นไหม tell told told เนี่ยได้แล้ว understand understood understood นี่เห็นไหมสามคำละ <laughs> เทคนิคในการจำประมาณนั้นแหละนะคะ ถูกต้องสรุปก็คือ taught ถูกไหมถูก taught สอนนั่นเอง สอนไปแล้วในอดีตนะคะ